เมื่อกล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกเรามักนึกถึงผลกระทบที่เกิดต่อพืชผลทางการเกษตรแต่เราอาจที่จะลืมเชื่อมโยงไปยังเหล่าแมลงผสมเกสรที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างอาหารให้กับมนุษย์ กลุ่มนักวิจัยจากมหาวิทยาลัย University College London หรือว่า ยู ซี แอล ร่วมกับพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติในลอนดอนทำการศึกษาเพื่อหาความสัมพันธ์ของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงกับแมลงเหล่านี้ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานักวิจัยได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับแมลงผสมเกสรที่มาจากมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ ทั้งจากพื้นที่ซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ ทั้งนี้พื้นที่ส่วนใหญ่ในโลกได้มีการบันทึกเกี่ยวกับอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่ส่งผลต่อพืชพันธุ์ต่างๆเท่านั้น แต่จากการศึกษาของนักวิจัยยังชี้ว่าประเด็นนี้สอดคล้องกับการที่ประชากรแมลงผสมเกสรมีจำนวนลดลงด้วย อย่างไรก็ตามการศึกษาหลายชิ้นก่อนหน้านี้มุ่งเน้นไปที่ประชากรผึ้งเท่านั้น ขณะที่รายงานล่าสุดที่ตีพิมพ์เมื่อเร็วๆนี้ในวารสาร Science Advances ได้ขยายขอบเขตการศึกษาให้ครอบคลุมถึงแมลงผสมเกสรประเภทอื่น อย่างเช่น ผีเสื้อ ผีเสื้อกลางคืน แมลงปีกแข็ง และแมลงวัน ในธรรมชาติแมลงมีสายพันธุ์จำนวนหลายแสนชนิด แต่ในการศึกษานี้นักวิจัยได้รวบรวมข้อมูลของแมลงจากทั่วโลกมาได้จำนวน สามพัน ชนิด และมุ่งเน้นไปยังพื้นที่เขตร้อน ซึ่งมีการปลูกพืชเศรษฐกิจขนาดใหญ่ อย่างเช่นโกโก้และกาแฟ
So we highlight two crops in particular in, in the paper, um, so coffee and cocoa, um, which are major
รองศาสตราจารย์ทิมนิวโบ
crops that are produced in tropical regions and are
นักชีววิทยาด้านสัตววิทยาและการอนุรักษ์จากมหาวิทยาลัย ยู ซี แอล และเป็นผู้ร่วมเขียนงานวิจัยดัง
particularly exposed to the, the new climatic conditions driving pollination loss.
กล่าวอธิบายว่า การศึกษานี้ได้มุ่งเน้นไปยังพืชสองชนิดข้างต้น เนื่องจากเป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่ถูกผลิตในพื้นที่เขตร้อน และจะเป็นพืชที่ได้รับผลกระทบจากปัจจัยของสภาพภูมิอากาศใหม่ รวมถึงจำนวนแมลงผสมเกสรที่ลดลง นักวิจัยในการศึกษานี้ยังอธิบายถึงเหตุผลที่มุ่งเน้นไปยังพื้นที่เกษตรกรรม ว่าเป็นเพราะนี่คือหนึ่งในวิธีหลักที่มนุษย์ใช้สอยประโยชน์จากที่ดิน ขณะที่มีการคาดการณ์ว่าจะมีที่ดินอีกจำนวนมาก ถูกแปลงให้เป็นพื้นที่การเกษตร เพื่อตอบสนองความต้องการในการบริโภคของประชากรโลกที่เพิ่มสูงขึ้นต่อจากนี้ ในความเป็นจริงเหล่าแมลงผสมเกสรในพื้นที่เขตร้อนคือเหยื่อที่กำลังเผชิญกับผลกระทบอันเกิดจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง และจะมีผลสืบเนื่องไปยังพืชผลการเกษตร ซึ่งเป็นที่ต้องการทั่วโลกด้วย โดยรายงานชี้ว่าในพื้นที่เกษตรกรรมที่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ความหลากหลายทางชีวภาพของเหล่าแมลงก็ปรับลดลงราวครึ่งหนึ่ง
And that also have experienced these new climatic conditions, that we're seeing reductions of around a half um, in the abundance of insect biodiversity.
นิวโบจาก
What was particularly striking in this study
ยู ซีแอล กล่าว ว่า ผลกระทบที่เกิด ขึ้นจากการเกษตรและสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงยังส่งผลที่รุนแรงต่อเหล่าแมลงผสมเกสรมากกว่าแมลงโดยทั่วไป
um, is that that those combined
นอกจากนั้นในพื้นที่เกษตรกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างมาก จนเกิดสภาพอากาศแบบใหม่ เราจะเห็นความหลาก หลายทางชีวภาพของแมลงผสมเกสรลดลง
So where they are farming and um, in, in places that have seen
กว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
uh, a lot of climate change, seeing the emergence of new climates, we're seeing uh, reductions in um, pollinator biodiversity of over sixty percent.
ในภาพรวมนะครับการสูญเสียแมลงผสมเกสรทำให้ผลผลิตด้านการเกษตรมีแนวโน้มที่จะลดลง ดังนั้นในอนาคตเราอาจต้องใช้ที่ดินเพื่อการเกษตรเพิ่มขึ้น และมีความเป็นไปได้ที่เราจำเป็นต้องหาวิธีผสมเกสรทดแทนแมลงเหล่านี้ ซึ่งอาจส่งผลให้การทำการเกษตรมีต้นทุนที่สูงมากขึ้น ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน